กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Re Tree of Savior ครับ วันนี้ก็จะมารีวิวระบบคลาสสายอาชีพกันนะครับสำหรับท่านไหนที่เคยเล่นเวอร์ชัน PC มาก่อนนะครับผมก็ต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับเวอร์ชันมือถือเพิ่มเติมนะครับผมเพราะว่ามันค่อนข้างจะแตกต่างกันนะครับผมบางท่านอาจบอกว่าโหพี่ถ้าเทียบกับ PC แล้วนะครับผมต้องบอกเลยว่า PC มันสู้กับมือถือไม่ได้เลยนะก็ต้องยอมรับว่าใช่นะครับนะอ่ะซึ่งแน่นอนนะครับผมเราเนี่ยก็จะมาดูในส่วนของรีวิวข้อแตกต่างกันนะครับ ว่าเอ๊ะมันแตกต่างกันตรงไหนบ้างนะครับอ่ะอย่างแรกครับผมนะสิ่งที่คล้ายๆกันก็คือเราเนี่ยเกมนี้ครับผมมันจะแบ่งเหมือนเดิมนะก็คือในส่วนของรีเวลตัวละครครับผมกับรีเวลของคลาสอาชีพของเรานะครับนะดังนั้นนะครับผมรีเวลตัวละครเนี่ยก็จะส่งผลต่อ stat โดยรวมของเราอยู่แล้วนะส่วนคลาสอาชีพครับผมก็จะบ่งบอกครับผมในเรื่องของการเรียนรู้ skill ต่างๆด้วยนะครับ โดยเราสามารถจะเรียนรู้ skill ได้ครับผมโดยการคลิกไอคอนทางด้านขวาบนนะครับผมพอเราคลิกเสร็จปุ๊บนะครับขึ้นมาเนี่ยก็จะมีหน้าต่างอาชีพออกมานะครับผมโดยเริ่มต้นเนี่ยตรงส่วนนี้ก็จะมีทั้งหมด 4 อาชีพครับผมก็มี Scout Rogue Ash นะครับผมแล้วก็ชิโนบิครับ ซึ่งแน่นอนนะครับผมการเรียนรู้ skill แต่ละ skill เนี่ยจะส่งผลต่อคลาสอาชีพอื่นติดไปด้วยนะครับอย่างเช่นนะครับผมตรงส่วนนี้ของ Scout นะครับผมเริ่มต้นมาเนี่ยก็จะมีครับผม skill แรกครับผมDagger Mastery นะครับผมการโจมตีธรรมดาจะเพิ่มความเสียหาย 15 แต้มต่อความแม่นยำนะครับหลักๆก็คือเมื่อเราเรียน skill เนี่ยก็จะเพิ่มความเสียหายให้กับอาวุธของเรานะครับและเช่นเดียวกันครับผมเงื่อนไขนี้จะส่งผลต่ออาชีพต่างๆด้วยนะครับผมอย่างเช่น skill นี้ครับผมจะส่งผลต่ออาชีพสาย Scout Rogue Ash และก็ชิโนบินะครับนะซึ่งแน่นอนครับผมในอัดมาคือเลเวล5ครับผมอย่างส่วนของ Double Attack นะครับผมอาชีพนี้ skill นี้ครับผมจะส่งผลแค่ Scout กับ Rogue เท่านั้นสาย Ash ครับผมสาย Ash กับสายไอ้นี่สาย Ash กับสายของชิโนบิก็จะไม่ได้ผลตรงส่วนนี้ไปด้วยดังนั้น หากเราเรียนรู้อัพ skill นี้ขึ้นมาก็จะไม่ส่งผลนะครับผมที่ผมเป็นชิโนบินะครับดังนั้น skill นี้ก็คือจะเป็นการเรียนรู้เสียแต้มฟรีนะครับและเช่นเดียวกันครับผมเพิ่มอัตราการหลบหลีกครับผมระยะไกลเพิ่มอีก 10% นะครับผมซึ่ง skill นี้จะส่งผลต่ออาชีพ 4 อาชีพนะครับผมดังนั้นถ้าเกิดผมอยากได้เพิ่มอัตราการหลบหลีกตรงส่วนนี้ผมก็ต้องทำการเรียนรู้อาชีพ Scout ครับผมให้เป็นเลเวล10 เพื่อทำการเรียนรู้ skill นี้นะ ดังนั้นก็คือต้องมีการอาศัยความพยายามนิดนึงครับและแน่นอนครับผมรวมถึง ability อย่างอื่นครับผมใน skill ของตัว Double Slash นะครับผมไม่ใช่ Double Slash Dagger Slash นะครับถ้าเกิดผมส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็นการสร้างความเสียหายใช่ไหม2ครั้งแก่ศัตรู1ทีใช่ไหมซึ่งตัวส่วนนี้ก็จะเป็น skill ออกมา2ท่านะครับผมนะตัวนี้ซึ่ง skill เนี่ยมันจะส่งผลครับผมต่อ4อาชีพครับผมไม่ว่าจะเป็น Scout Rogue Ash หรือชิโนนะครับผมนะดังนั้นถ้าเกิดสมมติผมมาอาชีพนี้ขึ้นมานะครับผมมาอาชีพนี้ขึ้นมาเนี่ย แผนครับอาชีพนะครับถ้าเกิดผมเรียนรู้อาชีพนี้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยผมก็ทำให้ตอนผมเป็น Scout เนี่ยผมก็จะได้ท่านี้ติดมาใช่ไหมก็คือเพิ่มความเสียหายครับผมแล้วก็ skill อีกอันหนึงก็คือ โอกาสติดสถานะเลือดออกครับผมเป็นเวลา 10 วินะครับนะถ้าเกิดผมเรียนรู้ skill นี้ขึ้นมาเนี่ยแล้วพอผมเปลี่ยนเป็นชิโนขึ้นมานะครับและแน่นอนผมมันมีท่าในส่วนของท่า Dagger Slash เช่นเดียวกันนะครับชิโนบิก็จะมีท่านี้เหมือนกัน ก็จะได้รับผลครับผมของเอฟเฟกของ Scout ติดมาด้วยนะครับนะในส่วนของชิโนนะครับผมก็จะมีในส่วนแค่ โจมตีเพิ่มเติมมอบความเสียหาย 80% นะครับผมของผลนะครับผมซึ่งจะส่วนนี้จะคือจะใช้ผลของ skill ของวิชานินจาหลักๆเลยนะครับนะ ฟูจิโนชิสึนะครับ แล้วนี้เราก็ต้องไปนั่งหาเอานะครับผมซึ่งมันก็คือ skill วิชานินจาดั้งเดิมแหละนะตรงส่วนนี้นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับให้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับ เนี่ยแล้วพอเป็นคลาสวิชาในส่วนของนินจาครับผมก็จะมีวิชา ability เฉพาะตัวแล้วนะครับผมเนี่ยครับผมก็ฟื้นฟูครับผมจากการโจมตีธรรมดาเป็น 40% นะครับผมฟื้นฟู SP นะครับตรงส่วนนี้นะ แล้วก็ความเร็วครับผมในการเคลื่อนที่ตรงส่วนนี้นะก็จะมีแค่ของชิโนบิเท่านั้นนะครับผมที่จะได้รับ skill นี้ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเป็นพวก skill สามัญพื้นฐานครับผมอย่าง skill ของ Dagger นะครับผมตรงส่วนนี้เนี่ยก็จะได้ครับผมทั้ง4คลาสเลยใช่ไหมตอนเราถ้าเกิดเราเรียน skill นี้มาเนี่ยเรากลับไปเป็น Scout นะครับผมมันก็จะส่งผลต่อตัวเราตามไปด้วยนะถ้าเกิดเราจะเรียนรู้ Scout ขึ้นมานะครับพูดง่ายคือเราจะสามารถเป็นทั้งเราก็สามารถบิวได้นะว่าเฮ้ยตัวละครเราเนี่ยจะสามารถเรียนรู้จากไหนครับผมเพื่อเป็นการ ตกแต่งครับผมให้ตัวเราเนี่ยเก่งที่สุดในแบบลักษณะการเล่นของเราเป็นหลักนะครับนะแน่นอนครับผมตัวชิโนของเราเนี่ยก็จะมี ability แตกต่างกันออกไปเยอะแยะนะครับตรงส่วนนี้รวมถึงอาชีพอื่นก็เช่นเดียวกันนะถ้าเกิดผมเป็น Rogue ขึ้นมาเนี่ยผมก็ต้องเช็คดูว่าตรงส่วนนี้มันสำคัญแค่ไหนนะซึ่ง Rogue กับ Scout เนี่ยมันก็จะมีท่านี้ครับผมที่น่าสนใจก็คือ double attack นะครับตีแล้วมีโอกาสติดนะครับผม2ทีนะครับก็ยอมรับว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจนะ ตรงส่วนนี้นะครับอันนี้ก็คือในส่วนของสายชิโนนะครับผมนะต่อมาครับผมเรามาพูดเรื่องหินเขียวนะครับผมหินเขียวแน่นอนครับผมเราจะมีแนวทางการได้นะครับผมทั้งหมด2ทางด้วยกันนะครับผม1คือการเข้าผจญภัยนะครับผมแล้วก็ลงดันตรงส่วนนี้วันหนึ่งสามารถลงได้2ครั้งแต่เราสามารถจะลงเพิ่มได้นะโดยการยอมเสียแต้มเงินครับผมตรงส่วนนี้นะเพื่อทำการซื้อกุญแจครับผมมาลงเพิ่มได้นะครับ และเช่นเดียวกันครับผมอีกอันนึงล่ะทำยังไงมัน drop กับ monster นะครับผมมันมี drop กับ monster นะแต่ก็ยอมรับว่าเป็นของ drop ที่ค่อนข้างจะหายากนะครับตรงส่วนนี้ที่เหลือส่วนเราจะ drop จาก monster ตัวไหนนั้นเราก็ต้องไปเช็คเอานะครับผมตามแผนที่นะครับนะตรงแผนที่ตรงส่วนนี้นะครับผมมี monster อะไรบ้างนะครับผมในนี้นะแล้วก็เช็คเอาแล้วกันว่าเอ๊ะ monster ตัวไหนที่มัน drop ของนะครับผมหินเขียวขึ้นมานะ หินเขียวตรงส่วนนี้น่าจะไปฟาร์มกับ น่าจะเป็นฟาร์มเกี่ยวกับในฉากแหละนะเพราะว่าผมมาตีมาแล้วมัน drop มานะครับผมในนี้อาจจะไม่มีการแสดงขึ้นมานะครับผมแต่มันมี drop ออกมาให้ดูเลยนะ เนี่ยผมจะเห็นเลยว่ามัน drop มานะครับผมเนี่ยตรงส่วนนี้นะปัญหาก็คือมันต้องอยู่ในน่าจะเป็นของที่ drop ในฉากแบบรวมแต่ยอมรับว่าค่อนข้างจะ drop ยากมากพอสมควรนะครับ สามารถตี drop กับ monster ทุกตัวนะครับผมแต่ว่าถ้าไปตีในส่วนของฉากรวมซึ่งยอมรับว่าค่อนข้างจะ ยากครับผม drop ยากนะดังนั้นเนี่ยถ้าใครอยากได้หินเขียวเพิ่มเติมนะครับผมก็ลงดันน่าจะง่ายสุดแล้วนะครับนะ หลักๆก็มีเพียงแค่นี้นะครับผมในส่วนของการหาหินเขียวนะแล้วก็แนวทางการบิว อาชีพนะครับผมนะบิวอาชีพยังไงตรงส่วนนี้ก็ไปหาเอามาเพิ่มเติมนะครับโอเควันนี้ผม HotspringCat ก็คงจะมารีวิวเพียงเท่านี้หากใครชอบนะครับผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ฝากกดติดตามกันด้วยพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็สามารถแนะนำได้ในส่วนของใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับวันนี้ผม HotspringCat ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ